สวัสดีครับ ฟาร์มผักมีประโยชน์วันนี้เรามาอัปเดต คะน้านะครับคะน้าเห็ดหอม อายุประมาณ 15 วัน ต้นก็จะเริ่มโตประมาณ 20 เซนได้ ต้นเริ่มอวบแล้วนะครับ คะน้าเราจะปลูกอยู่ 3 แปลง 3 แปลงนี้นะครับ ยกลอยจากพื้น เพื่อที่ว่าการปลูก จะได้ไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็ถอนวัชพืชได้ง่าย เหตุผลหลักๆ ดูแลง่าย ประโยชน์ของคะน้าก็มีเยอะนะครับ ช่วยป้องกันโรค มะเร็ง ป้องกัน โรคโลหิตจาง และป้องกัน โรคต้อกระจก สรรพคุณของ ผักใบเขียว ทำให้บำรุงสายตานะครับ ยิ่งทำให้มีอายุยืนเพราะว่าการที่ ปลูกผักที่มี ประโยชน์ ไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น เราจะไม่ได้รับสารเคมีจาก ผักชนิดนี้เพราะว่า เราใช้แต่ น้ำหมักปลา ทะเลกับ น้ำหมักปลาน้ำจืดนะครับ แมลงก็จะมาเจาะบ้าง เหลือจากแมลงเราก็ต้องทานครับ ฝั่งโน้นก็คือผักชี กับต้นกล้าคะน้า กวางตุ้งผักกาดขาว
โอ้ย ทำมาแต่ไล่เอาไล่เอาเนาะ ตาเด้
แมลงก็จะกินบ้าง หรือจากแมลงเราก็ต้องทานนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ